เชื่อไหมคะว่าปี 68 มีอาชีพหลายสาขานะคะ ที่มีความต้องการสูง และที่สำคัญเงินเดือนน่าสนใจด้วยค่ะ อีกทั้งยังเปิดโอกาสในการเติบโตทางด้านของสายงาน โดยเฉพาะผู้ที่กำลังหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลงอาชีพ หรือว่ากำลังตัดสินใจเลือกเส้นทางอาชีพในอนาคตค่ะ แล้วสาขาอาชีพที่เงินเดือนดี และคนสมัครเยอะที่สุดในปี 2568 จะมีอะไรบ้าง และแนวโน้มการเติบโตในอนาคตของแต่ละสายอาชีพจะเป็นยังไง ติดตามต่อใน Job Talk News ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางอาชีพถึงเงินเดือนเยอะ และทำไมบางสาขาถึงมีคนสมัครเยอะ วันนี้มินจะพาทุกคนไปดู 10 สาขาอาชีพที่คนสมัครเยอะที่สุด พร้อมฐานเงินเดือนที่น่าสนใจ และโอกาสเติบโตในสายอาชีพค่ะ ประเด็นที่มินหยิบมาพูดในวันนี้นะคะ อ้างอิงจากข้อมูลเว็บไซต์จัดหางาน jobbkk ข้อมูลล่าสุดปี 2568 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าสาขาอาชีพเงินเดือนดีคนสมัครเยอะจะมีอะไรกันบ้าง 1นะคะ วิศวกรรม สาขานี้ครอบคลุมในงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลไฟฟ้าโยธาและอื่นๆค่ะ อีกทั้งยังมีความต้องการสูงเนื่องจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีที่เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 สูงสุดมากกว่า 50,000 บาทค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิตทุกชนิดนะคะ เช่น ยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ เคมีภัณฑ์ อาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค และธุรกิจก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ค่ะ และแนวโน้มในอนาคตนะคะ ยังคงมีความต้องการสูง แต่ต้องปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่อย่างเช่น AI และ Automation ค่ะ 2 นะคะ บัญชี งานบัญชีเป็นที่ต้องการสูงในทุกธุรกิจ เนื่องจากการบริหารจัดการวางแผนทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการดำเนินธุรกิจขององค์กรค่ะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 18,000 สูงสุดมากกว่า 40,000 บาท ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจสถาบันการเงิน บริษัทที่ปรึกษาทางด้านบัญชีและการเงิน และธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก แนวโน้มในอนาคตนะคะ การทำงานของระบบ ERP AI และ Automation อาจเข้ามาแทนงานบัญชีพื้นฐานได้ค่ะ จึงต้องเรียนรู้และเพิ่มทักษะการคิดวิเคราะห์ข้อมูลเข้ามาช่วยในการทำงานมากขึ้นค่ะ 3 นะคะ ทรัพยากรบุคคล สาขานี้มีความสำคัญในการจัดการบุคลากร การสรรหาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรค่ะ ที่สาขานี้มีความต้องการสูงเนื่องจากองค์กรนะคะ ต้องการผู้เชี่ยวชาญในการจัดการบริหารคนค่ะ และฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาท สูงสุดมากกว่า 45,000 บาท ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจบริษัทจัดหางาน บริษัทที่ปรึกษาด้าน HR อีกทั้งยังอยู่ในทุกอุตสาหกรรมเลยค่ะ และแนวโน้มในอนาคตนะคะ เนื่องจากปัจจุบัน AI เข้ามามีบทบาทในการทำงานบางส่วน จึงทำให้ HR ต้องเร่งการพัฒนาในการใช้ HR Tech AI Recruitment และ Data Analytics มากขึ้นค่ะ 4 นะคะ งานขายถือว่าเป็นหัวใจของธุรกิจในการสร้างรายได้ทำให้ตำแหน่งนี้มีความต้องการสูงในหลายภาคอุตสาหกรรมเลยค่ะ และฐานเงินเดือนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 15,000 บาท สูงสุดมากกว่า 40,000 บาท ไม่รวมค่าคอมมิชชั่นค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจค้าปลีกและอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ อุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค จริง ๆ สาขานี้นะคะ แทบจะอยู่ในทุกอุตสาหกรรมเลยค่ะ และแนวโน้มในอนาคตนะคะ ปัจจุบันจะเก่งเรื่องขายอย่างเดียวก็คงไม่ได้ค่ะ ต้องมีความรู้และทักษะด้าน digital marketing CRM และการใช้เครื่องมือ AI พื้นฐานในการทำงาน สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้เราเติบโตในสายอาชีพค่ะ 5 นะคะ ขนส่งคลังสินค้า สาขานี้จะเกี่ยวข้องกับโลจิสติก การขนส่งสินค้าและการบริหารคลังสินค้าค่ะ สาขานี้มีความต้องการเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากการเติบโตของอีคอมเมิร์ซและการค้าระหว่างประเทศค่ะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาท สูงสุดมากกว่า 35,000 บาทค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจโลจิสติกและขนส่งสินค้า อีคอมเมิร์ซและค้าปลีก อุตสาหกรรมการผลิตและบริษัทที่มีการขนส่งสินค้าและจัดเก็บสต็อกค่ะ และแนวโน้มในอนาคตนะคะ เนื่องจากการเข้ามาของ AI Big Data และ Automation จะเข้ามาช่วยจัดการ Supply Chain และช่วยให้คนทำงานได้ง่ายขึ้น แต่คนทำงานเองนะคะ ต้องเรียนรู้ระบบการทำงานด้วยค่ะ สรุปแล้วอาชีพในกลุ่มวิศวกรรม บัญชี HR การขายและขนส่งคลังสินค้า โอกาสที่จะตกงานน้อยนะคะ หากคนทำงานรู้จักปรับตัวและเรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงของตลาด ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้มีความมั่นคงทางสายอาชีพต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ มีจะขอหยิบมาพูด 5 สาขาอาชีพก่อน ส่วน EP ต่อไปจะมี 5 สาขาอาชีพที่เหลืออะไรบ้าง รอติดตามกันต่อค่ะ ส่วนใครกำลังหางานหรืออยากเปลี่ยนงาน jobbkk มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า 45,000 ตำแหน่ง สนใจสามารถเข้ามาได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ